เดี๋ยวผมโทรหาเจมก่อนนะขอติดต่อเจมโมโจก่อนฮัลโหลครับเจมโมโจปะเนี่ยใช่ครับใช่ครับผมวอยครับผมขอแบบว่าอีก 5,500 UC เนี่ยไม่ชุดก็ปืนนะครับอย่างหนึ่งโอเคครับยังไงผมฝากด้วยนะครับ ID ผมอะเดี๋ยว GM ล็อกให้นะเดี๋ยวผมขอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงพอเดี๋ยวเขาให้เขาล็อก ID ก่อน ไอ้ออม ไอ้ยังท้ายมาอีกแล้วเฮ้ย 4-5 แล้วเนี่ยไอ้กูได้ท้ายอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูได้ไอ้ ไอ้ออม
สวัสดีครับผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำนะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่ให้บริการ 24 ชั่วโมงเติม PUBG ใช้แค่ UID ถูกคุ้มและไวกว่าเมื่อเติมผ่านเว็บ Richman Shop เติมได้หลายเกมแถมมีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนเติมถูกคุ้มไวเติมเกมชั้นนำได้มากมายต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมร้านดีๆโปรโมชั่นคุ้มๆมากมาย ไม่ลองไม่ได้แล้วนะ ไปลองกันดีกว่า
พร้อมแล้วลุยพร้อมกันแล้วลุยครับไปเลยครั้งแรกของวันคือเราเอาสูตรเดิมคือเอาแบบของฟรีก่อนไงของฟรีก่อนไงปุ๊บ มาเลย โอเคโอเคคนมันจะแบบว่า1กล่องได้2รอบมัมมี่กูได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยมึงเป็นสตรีมเมอร์แล้วแจกหรือเปล่านะครับนี่ไงเขาไม่ได้แจกนะครับไม่เกี่ยวนะครับแยกแยะด้วยนะมา ไปกันต่อปึ๋ง โอ้คือได้ที่อัพเลยอ่ะอันนี้ถือว่ามาดีนะครับถึงไม่ได้ M4 แต่ได้ที่อัพรอไงรออัพเวลสวยครับมาดีครับไปกันต่อ ไปกันต่อเลย เอ้ยอันนี้ไม่ดี <laughs> อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่เริ่มแผ่วแล้วไปกันต่อ เฮ้ย พุทโธสังโฆธัมโม M4 มาเถอะ ไปอีก เฮ้ยเอ้ยทำไมแบบเริ่มแรกมาดีแล้วหลังมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้ววะไป อย่างนี้ดีออกที่200กล่องไม่เป็นไรแต่ก่อนที่200กล่องอ่ะผมขอที่อัพอ่ะเยอะๆขอที่อัพแบบวัตถุดิบอัพเยอะๆไป กันต่อ เออมาแล้วที่อัพมาแล้วไงไป ทำไมทะเลวันนี้เค็มจังอะทะเลเค็มแล้วเนี่ยเฮ้ยพอไหมเนี่ย50,000อ่ะ เฮ้ยไป โอ้โห ขึ้นอย่างนี้กูนึกว่า M4 แม่ไอเอาเคียวมาให้กูกูนึกแม่กูนึกว่า M4 เมื่อกี้มันขึ้นสีทองมันปึ้งปึ้งเนี่ยกูก็โอ้โหกระโดดไปกันต่อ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  ชิวชิว ชิวชิวไม่เริ่มไม่ชิว อยากได้เหรียญไงอยากได้เหรียญเอาไปแลกตั้งแต่เหรียญเลยทีนี้ เออเดี๋ยวมันได้เดี๋ยวมันได้สักวันนะกูเอารัวกูเอารัวเหรียญรัวมาเหรียญมาเอาอีกเหรียญอีกกูไม่เอาปืน รอบนี้ขอปืนนะครับเจมนะครับบุญที่ผมทำมาทั้งหมดนะครับเกิดมา21 ปีนะครับตอนนี้อายุ21 ปีบริบูรณ์ผมขอให้ผม ได้ภายในอีก50 กล่อง5 ทีผมรัวเลย5 ทีปุ๊บ1 2 3 3แล้วนะ 4แล้วนะ กูไม่เปิดแล้วไอ้กล่องไอ้ลอยไปกับทะเลแล้วมั้ง M4 กูอะ เยอะมาไปกันอีก ถอด skin ปืนผมว่าต้องถอด skin ปืนก่อนหรือถ้าเขาเห็นเราไม่มี skin ปืนแน่แน่ อันนี้เขาให้แล้วเดี๋ยวเขาให้แล้วนี่ไม่มีชุดด้วยกูไม่มีชุดด้วยนี่ผู้เล่นใหม่ครับเจมผู้เล่นใหม่ครับยังไงช่วยให้กำลังใจผู้เล่นใหม่นะครับผมไม่มีชุดไม่มีปืนเลยครับนี่คือการเติมครั้งแรกของผมครับปึ๊บชุดมาเลยชุดมาเลย กดตกลงกดตกลงโอเคอ่ะอะไร เชื่อคนของดาวขอบคุณแบงค์ครับผม50 ดาวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยกูได้บอร์ดแล้วเว้ยเฮ้ยกูได้บอร์ดแล้วเว้ยกดเปิดแล้วกั้นหายใจครับอ้ายหนึ่งครับ เย้ ไอ้ได้มาสุดนี้มาของแดงมาแล้วของแดงมาแล้วกั้นหายใจต่อกั้นหายใจต่อฮึบ พอเดี๋ยวกูตายพอ เอ้ยมาอีกแล้วไอ้ชุดมาแต่ปืนกูไม่มาเลยว่าสิ่งที่กูอยากจะได้เนี่ยชุบก่อนหนึ่งทีชุบก่อนแสดงความรักก่อนแสดงความรักก่อน มาแล้ว โอ้ยมาทำไมไว้หมวกไอ้ห่าเนี่ย เจ้ามันไม่มีดวงไอ้มนุษย์ไอ้ข้าโกรธเองแค่นี้ข้าผมให้โอกาสท่าน5 ทีนะถ้า5 ทีแล้วท่านไม่ได้ท่านรู้นะว่าท่านจะไปไหนอ่ะ3แล้วท่าน3 ทีแล้วนะผมต้องการ M4 และผมต้องการชุดด้วยครับท่าน 4 ทีแล้วครับท่านให้ทีสุดท้าย ไปเลยท่านอะไปไหนก็ไป5 ทีไม่ได้เลย เว้ย ทำไมไม่เห็นเหมือนมัมมี่เลยอ่ะมัมมี่30 UC คนอื่นเขาเปิดตั้งหลายหมื่น UC เป็นแสน UC อ่ะอันนี้ไม่เหมือนมัมมี่เลยอ่ะหมดไป30,000 กว่าแล้วอ่ะ นั่นไง ชุดมาแต่ไม่ใช่ชุดที่ผมอยากได้ ชุดมานักล่าทะเลลึกอ่ะ นี่กูใส่ก่อนเลยเน่ไปกันต่อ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  โอ้โหนี่ผมจ้องทุกอันเลยนะผมพุ่งตรงผมจ้องทุกอันเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาขอเอาข้างล่างก่อน นี่แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้กูมีแล้วรถเด็กน้อยอะรถเด็กน้อยอะ มึง มันได้ทุกชุดที่กูไม่อยากได้ โอ้โห โอ้ my god โอ้ยเอ้ยกูคันหัวเลยว่ะ เดี๋ยวผมโทรหาเจมก่อนนะขอติดต่อเจมโมโจก่อนฮัลโหลครับเจมโมโจปะเนี่ยใช่ครับใช่ครับผมวอยครับนี่ผมเปิดกล่องมาประมาณ 45,000 UC แล้วครับผมไม่ได้ปืนไม่ได้ชุดเลยครับผมขอแบบว่าอีก 5,500 UC เนี่ยไม่ชุดก็ปืนนะครับอย่างหนึ่งโอเคครับยังไงผมฝากด้วยนะครับ ID ผมอะวอมุมุครับใช่ครับใช่ครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยว GM ล็อกให้นะเดี๋ยวผมขอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอสัก2 นาทีพอเดี๋ยวเขาให้เขาล็อก ID ก่อน
A few moments later.
ฮัลโหลครับครับผมขอบคุณมากครับพอดีหมดไปเยอะแล้วครับ มันพึ่งดวงไม่ไหวจริงๆครับผมก็เลยนะต้องพึ่งแบบเจมโมโจขอบคุณมากๆนะครับที่แบบให้ผมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมโทรใหม่ครับโอเคครับโอเคครับเท่านี้นะครับเห็นไหมเด็กเส้นครับทำไมล่ะวอลิกอะผู้ติดตาม800,000ไงคือเจมต้องให้ไงตอนแรกที่แบบไม่โทรตอนแรกเพราะว่าแบบอยากจะแบบอุดหนุนเกมอะเขาใจว่าเราต้องอุดหนุนเกมมาหน่อยเพราะว่ารอบที่แล้วเราเอามา30 UC แล้วไงที่ถ้าเราไปอุดหนุนเกมอะเกมมันจะดีขึ้นไหมเขาจะพัฒนาขึ้นไหมมันไม่ได้เราต้องเติมก่อนครับไปไง ชิวๆครับชิวๆชิวๆครับชิวๆไปเลยชิวๆไป ชุดมาก็ดีไม่มาก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสอะไรแต่ในใจก็แอบหวังนะสุ่มหนึ่งครั้งก่อนดีกว่า บึ้งบึ้ง บึ้ง บึ้งไม่ดีละเปลี่ยนมอโจให้แค่นี้พอ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเจมอโจโอ้ย UC ไม่พอไม่ต้องการเพิ่มนะครับสุ่มไปเลยเอาให้หมดเอาให้หมดตูดเอ้ยเหลือไว้เดี๋ยวเหลือไว้เปลี่ยนชื่อดีกว่าวะกูเหลือไว้ก่อนดีกว่าโอ้โหมีแล้วมีแล้วโอ้โห ได้ทั้งหมดอะดูดิอุ้ยเหมากระดานนะเหมากระดานนะดูดิอะไรนะเห็นเขาบอกว่าเขาเปิดอะนะเปิดแสน UC เห็นมีคนบอกเปิดแสน UC 70,000 UC ไม่ได้เลยจริงๆแล้วถ้าเราโทรตั้งแต่แรกอะ5,000 UC เราก็ได้อะนะ M4 อะเอาไปก่อนครับเอาไปก่อนวินี่ไงระเบิดไฟมาละ ไปกันอีก อัพสิครับรออะไรอะเชดเค เอาเลยครับเอาชุดเลยครับเดี๋ยวค่อยอัพ ปืนอะจัดไปเลยครับผมชุดทองมาอีกแล้วเย้ เย้ จัดมาเลยครับดูไว้เป็นแบบว่าแรงบันดาลใจในอนาคตหุ่นอย่างนี้กูไปสักอย่างนี้เลยเย้เย้เย้อุ้ยเท่ว่ะเวลาเราไม่ถือปืนนี่มันเห็นซิกแพคด้วยเดี๋ยวกูถอดบ้างเดี๋ยวผมโชว์บ้างนะของผมอะ อึ๊บอึ๊บ ผมต้องเติมอีกใช่ไหมเนี่ยกูเอ้ยไม่จบของมันต้องมีทั้งหมดจะรู้จะมีอะไรนักหนาตังก็ไม่ค่อยจะมีไป ยังไงเราก็ได้อยู่นะเอาขอแบบขอเหรียญเยอะๆขอของซ้ำมาแล้วเหรียญได้เหรียญอะ ได้เหรียญจริงไม่ได้เลย ถึงยังว่าโอเคครบแล้วเราแรกเลยครับท่าเต้นก่อน ของมันต้องมีมันก็มีให้หมดจบ นี่คือผมต้องเปิดให้ครบหรือเปล่า60,000อ่ะงั้นผมใช้ครบก่อนเมื่อกี้ขาดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนเมื่อกี้ขาด10,000 10,010ซื้อท้ายรายสัปดาห์ซื้อเลย มันคิดเยอะเอาเปิดกล่องไหนดีกล่องไหนคุ้ม ไปเลยไปกันต่อเลย ไอ้อม
ไอ้อมเข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
กูได้24เอากูได้ท้ายด้วยเอ้าไอ้มาไวเกินเฮ้ยไอ้กูมาไวเกินกูได้ท้ายกูได้24มันจะฟักอะไรวะเนี่ยกูเอา10 UC ไปเอาไป10 UC ไปท้ายมาเลยจบ โอเคมันไม่มาละมันไม่มาให้กูละอะไรอะมันให้แต่เพชรอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปแลก
โอ้ยมีระเบิดเดี๋ยวมีระเบิดเดี๋ยวไอ้ของใหม่ไปได้ของใหม่มา เอาเฮ้ยมาแล้วอันนั้นอัญมณีเรืองแสงกูมาแล้วไงกูเล่นขายได้แล้วไง
กดเลยดิกด
โอ้โหมาอีกแล้วอัญมณีเรืองแสงกูมาอีกแล้วไอ้ ว่าเวล8แม่งเลยว่ะไปดิเอาได้ท้ายมาอีกแล้วเว้ยท้ายมาอีกแล้วเว้ย โอ้โห
บ้าไปแล้ว
เครื่องร่อนมาอีกแล้วเว้ยเครื่องร่อนกูมาอีกแล้วว่ะ
ล่มเจียวกว่า
ไอ้เหี้ยโอ้โหมาอีกแล้วเฮ้ยดวงกูดีจัดว่ะเนี้ย ไอ้ยังท้ายมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย4-5แล้วน่ะไอ้กูได้ท้ายอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงเท่ากับกูได้ท้าย2อันนะเนี่ย2รอบอ่ะ4อันแล้วว่ะไอ้โอม ไอ้ อะไรวะน่ะคุ้มแล้วเดี๋ยวเก็บไปละ พอละ เฮ้ยกูได้ไอ้โอมกูได้ตรงตีอีกรอบนึงกูได้แบบท้าย3อันไอ้โอมแต่4อันไอ้ อะไรอ่ะกูไปอัพปืนก่อนอ่ะกูไปอัพ6ก่อนกูไปอัพเวล6ก่อนกูไม่ได้อีก
คิวฟีดอะที่ต้องมีสามอันอะ
ใส่ของแต่งก่อนมันต้องเลือกใส่ใช่ปะถ้าเราใส่อย่างอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหม red dot แล้วกัน นี่โอเค ครบ